สวัสดีครับ สวัสดีครับ ผมแซมจากรถหมดสัญญาเช่าของอาคเนนะครับผมวันนี้แซมอยู่ที่ โกดัง เทพารักษ์นะครับผมวันนี้วันที่ 27 มีนาคมนะครับผม ไม่ได้เข้าเทพารักษ์มาเกือบอาทิตย์หนึ่งละ วันนี้แซมพามาดูรถที่เข้ามาใหม่ที่โกดังเทพารักษ์แล้วก็รถที่จอดอยู่ที่โกดังเทพารักษ์ว่าตอนนี้หรือมีรถอะไร กันบ้างนะครับผมตอนนี้ก็ เกือบบ่ายโมงแล้วแดดร้อนมากนะครับแดดร้อนมากก็ในส่วนของโซนด้านนอก โซนด้านนอกที่เห็นนี้นะครับก็คือเป็นโซนที่ รถ เพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะครับเพิ่งเข้ามาเมื่อวานเลยนะ เนี่ยซ้ายมือทั้งหมดเนี่ยเพิ่งเข้ามาเลยนะครับ จะมีเข้ามาหลักๆนะครับผมมีอยู่2รุ่นนะครับ ตัวนี้ คือติดจองแล้วนะครับโม่งน้อย ตัวหน้ายาวติดจองแล้วปี 19 นะติดจองแล้วนะครับผม นะเป็นป้ายฟ้าด้วย11ที่นั่ง ติดจองแล้วนะที่มีหลักๆเข้ามาเลยคือจะเป็นตัวนี้ครับผม เป็น Smart Cab ปี 2016 นะครับ ตัว 2.4J เลขไมล์เริ่มต้นหลักหมื่นนะครับผมนี่นะ รถเกรด A นะครับแบบนี้ราคาอยู่ 249,000 บาทเกรด A นะแต่ถ้าเกรด B เกรด C C ลบก็ลดหลั่นกันไปนะครับก็เฉลี่ยก็คือเริ่มต้นอยู่ราวๆ 210,000 บาทนี่แหละนะแบบนี้นะเนี่ย ทั้งแถบเลยนี่นะทั้งแถบเลย ใครมาก่อนก็เลือกไมล์น้อยๆก่อนนะ แต่ว่าแซมจะไม่ได้เปิดรถนะครับผมเพราะว่ารถเพิ่งเข้ามาเจ้าหน้าที่เขากำลังตรวจเช็ครถอยู่นะครับต้องบอกก่อนนะ นี่ แล้วก็ฝั่งนี้ นี่นะ หน้ายาวไปแล้วนะครับแล้วก็นี่อย่างเงี้ยที่มีเข้ามา แซมเห็นอยู่คันนึงสวยแล้ว ใครสนใจทักมานะนี่แบบนี้กลุ่มนี้ที่เข้ามาอยู่5คันเท่านั้นเองนะครับ5คันเท่านั้นเองนะ เลขไมล์เริ่มต้นอยู่ 8-9 หมื่นนะครับที่แซมเห็นนะปี 2016 นะครับ4ประตูตัวเตี้ย ขายเป็นราคาแคปเลยนะ เดี๋ยวแซมพาไปดูคันที่แซมแนะนำนะ เนี่ยติดหมดเลย น้องน้อยนะ แล้วก็มีตัวนี้ไม่แน่ใจว่าติดแล้วหรือยังนะเป็นตัวน่าจะเป็น 2.4G แคปนะ ดูก่อนเกียร์อะไรเอ่ยเพิ่งเห็นเหมือนกันนะ ช่วงนี้สีส้มมาแรงมาก เกียร์ธรรมดาด้วย ไมล์190,000 กิโลเมตรนะ เป็น Smart Cab ตัว G สีส้มน่าจะปี 19 นะครับ น่าจะปี 19 นะ นี่นะ เนี่ย ยาริสติดจองแล้วนะครับผม Smart Cab ก็จะเป็นโครงสีส้ม 4 ประตูก็เป็นโครงสีส้มเช่นกันนะครับผม นี่นะ พาดบันไดเหล็กนี้ก็ให้ตามนี้เลยนะ นี่ ใครที่เห็นคลิปนี้ของแซมอยู่นะ ใครสนใจ 4 ประตูตัวเตี้ย ทักส่วนตัวมาเลยนะ ไปไวแน่นอนนะ คันที่แซมแนะนำอยู่เป็นตัวนี้ 3531 คันนี้นะ ตัวนี้เลย ไมล์ 95,000 94,000 รถสวยครับคันนี้นะ รถสวยบอกเลยนะครับ นี่ส่วนคันนี้แซมยังไม่ได้ดูนะ เพราะว่ารถตอนนี้ด้วยความที่มันเข้ามาน้อย ต้องแบ่งๆกันแล้ว ถัวเฉลี่ยกันแล้วนะครับ ไม่งั้นเซลล์ตีกันแน่นอนนะครับผมนะต้องแบ่งๆกันละนะครับผมเพราะว่าโดนไปตั้งแต่หน้างานเหมือนเดิมเลยนะครับ นี่ทั้งแถบเลยอ่ะมีไอ้แดงด้วยแดงอยู่ แดงกินข้าวยังนี่นะ ส่วน Smart Cab ตัวแบบหน้าดำแบบนี้เข้ามาอยู่เกือบ 30 คันนะ ยังมีให้เลือกอยู่แต่ถ้าเป็น 4 ประตูตัวเตี้ยแบบเนี้ยมีแค่ 5 คันนะ ใครหวดก่อนหวดก่อนได้เลยนะ นี่เนี่ยอันนี้อีก แล้วก็จะมีหลบมาคันหนึ่งคือตัว4 ประตูตัวเตี้ยเกียร์ออโต้เนี่ยหน้าหล่อเลย มีเข้ามาคันหนึ่งตัวนี้นะไมล์แค่ 40,000 เอง ปี 22 นะครับผม คันนี้ราคายังไม่มานะ นี่ราคายังไม่มานะ ดูเนี่ยเกียร์ออโต้อ๋อโทษทีครับไมล์ 64,000 กิโลเมตรนะ ปีอะไรเอ่ย ขอดูปีก่อน ดูนิดนึง ปี 22 จริง ๆ ด้วยนะครับ รู้สึกจะเป็นตัว E ตัวเตี้ยนะครับในไม่ได้ล้อแม็กด้วย เนี่ยเพิ่งเข้ามาเลย4ประตูตัวเตี้ยหน้าหล่อนะ เนี่ยก็มีอีกเนี่ยเพิ่งเข้ามานะครับ น้องกำลังดูสภาพรถให้อยู่นะครับผมนี่นะเนี่ยที่แซมเห็นเลย4ประตูตัวเตี้ยมีคันนี้1คัน น้องดูคันนี้อีก1คันนะครับผม นี่ก็1คัน3คันละ แล้วคันที่4คือคันนี้ที่แซมแนะนำนะ4คัน นี่คันนี้เลยนะ แนะนำอย่างแรงนะ นี่3531นะ ดูไมค์ก่อน 94,000 กิโลเมตรนะ คันนี้ สวยครับ สวยเลยบอกเลย ปี 16 นะครับ จดนั่ง 2 ตอนมีหลังคานะ คันเอเหมือนเดิม นะครับผมนี่นะ ราคาคิดว่าอยู่ที่ 279 นะครับผม ยางปีอะไรครับเนี่ย ยางปี 24ต่างหากดูในยางใหม่ด้วยเนี่ยยางใหม่ด้วยหวดได้หวดเลยนะ นี่นะ 5 คันแล้วที่แซมเห็นแล้วก็ แค่ 6 คันเท่านั้นแหละ 6 คันนะ ใครหวดก่อนหวดก่อนได้เลยนะ นี่นะ แต่ถ้าเป็นอย่างที่บอกถ้าเป็น Smart Cab จะเข้ามาเยอะนิดนึง เกือบ 20-30 คันได้นะครับ แล้วก็ อาจจะมีเข้ามาทันสิ้นเดือนนี้อีกก็คือจะเป็นตัวแบบนี้เนี่ย 4 ประตู ยกสูงเกียร์ออโต้ อาจจะมีเข้ามาเพิ่มนะ แบบเนี้ยไมค์ก็เดี๋ยวดูอีกทีนึงว่าไมค์เริ่มต้นที่เท่าไหร่นะ เดี๋ยวมีเข้ามานะคันนี้ ลูกค้าของแซมจากจังหวัดเชียงใหม่กำลังจะเดินทางมารับรถวันนี้แล้วนะครับ ช่วงบ่าย 2 โมงอีกชั่วโมงหนึ่งนะครับแซมเลย มาถ่าย อัปเดตเทพารักษ์นิดนึงเพราะไม่ได้เข้าเลยอาทิตย์หนึ่งแล้วไม่ได้เข้าเลยอยู่ที่บางนาอย่างเดียวเลย นี่คันนี้คือไม่ได้ปรับสภาพเลยนะครับ เดิมๆดิบๆเลย สวยมากคันนี้ไมล์ 26,000 เท่านั้น ไม่ปรับเลยนะครับ เดิมๆเลย มีรอยแค่จุดเดียวเลยคือ ลักยิ้มแค่ตรงนี้ลูกค้าบอกไม่เป็นไรครับเนี่ยมีแค่นี้เอง สวยมาก ดูไมล์แท้ 26,600 โคตรไมล์ ดู เนี่ยดูคัสซีนะ เนี่ยเห็นไหม สวยมาก เนี่ย นี่นะดูเห็นไหม ท่อไอเสียดูขาวจั๊วเลยเนี่ยลูกค้าซื้อเงินสดนะครับกำลังเดินทางมารับรถแล้ว นะครับแล้วก็อันนี้โซน detailing นะล้างขัดสีเคลือบสีเนี่ยกำลังลอกน้องกำลังลอกสติกเกอร์อยู่ นะครับส่วนคันสีส้ม ก็มีนะครับไมล์หลักหมื่นอยู่ที่แซมเห็นอยู่ไมล์หลักหมื่นอยู่ประมาณ 6-7 หมื่นนะดูเห็นไหมพอขัดสีเรียบร้อยเนี่ยโคตรหล่อเลยปิ๊งเลย มันคือสีส้มนะครับลงเล่มแล้วสีส้มนะ ปี 19 นะครับแบบนี้หน้านี้คือปี 19 นะ ราคา 380,000 บาทนะครับผมราคา 380,000 บาทนะสีส้ม เนี่ยอย่างคันนี้ไมล์น้อยมากบอกเลย ให้ดูแต่ไม่ใช่ของแซมนะเนี่ยไมล์ 35,000 เอง เนี่ยคันนี้ไมล์น้อยสุดแล้ว นะเตรียมส่งมอบเช่นกันนะดูสีส้มเห็นไหม ข้างนอกยังไม่ขัดสีพอขัดแล้วเนี่ยปิ๊งเลย นะครับผม นี่ ส่วนที่บนลานนี่คือติดจองเตรียมส่งมอบทั้งหมดนะครับ มีแค่ข้างหน้าที่เพิ่งเข้านะ นี่สี่ประตูตัวเตี้ยนะครับผม จำไม่ได้แล้วราคาเท่าไหร่นะครับคันนี้ลูกแซมจำได้ว่าเลขไมล์อยู่ที่ 200,000 ราคา2ต้นๆ2กลางๆได้ Smart Cab ปี16นะครับผมตัวนี้ เนี่ย โล่งเลยโล่งเลยนะครับที่โกดังเทพารักษ์นะ ที่บางนาก็โล่งเหมือนกันนะครับ เนี่ยล็อตนี้หมดแล้วนะครับล็อตนี้โครงส้มแบบนี้ Smart Cab หมดแล้ว มีเข้ามาอยู่20-30 คันนะ นี่ เห็นตอนแรกบอกว่าจะมีเข้ามาเกือบ200 คันก็ ออกนั่นออกนี่ออกนู่นไปหมดเลยนะครับผมเข้ามาถึงฝ่ายขายแค่ 20-30 คันแล้วก็4ประตูเข้ามาแค่6คันคิดดู ก็อย่างที่แซมบอกมันต้องแบ่งกันแล้วครับเซลล์มันต้องแบ่งกันละเนี่ยก่อนปรับสภาพมันจะเป็นแบบนี้สีส้มเห็นไหมไม่เงาเลย แต่พอคันนู้นน่ะ สวยมากนะครับสวยมากนะครับนี่นะ ไมล์หลักหมื่นมีอยู่นะ 380,000 บาทนะครับ4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดานะครับผม หน้ายาวเดี๋ยวมีเข้ามาต้นเดือนนะหรือว่าอาจจะอย่างเร็วสิ้นเดือนนะหน้ายาวเข้ามานะ 2.8 คอมพิวเตอร์หน้ายาวนะครับ เดี๋ยวจะมีเข้ามานะครับนี่นะ นี่หน้ายาวนะแบบนี้ เป็นเกียร์ธรรมดานะ น่าจะเป็นปี 20 นะครับที่เข้ามานะราคาอยู่ 1,029,000 นะณที่เข้ามาแล้วนะครับปี 20 1,029,000 ก็ติดจองไปแทบหมดแล้วนะครับผมนี่นะ แล้วก็มี Prerunner คันนี้ยังว่างอยู่นะครับเลขไมล์อยู่ประมาณ 100,000 นะครับ รถ ล็อตเดียวกับที่แซมกำลังเตรียมปล่อยลูกค้าจากเชียงใหม่นะครับ นี่ คันนี้นะครับ ปี 19.20 นะ คันนี้เรามีล้อแม็กด้านอยู่ด้านท้ายนะครับผมอันนี้ใส่ล้ออะไรอยู่นะครับเนื่องจากว่า ยางติดรถเนี้ยแบน เนี่ยอยู่นี่นะอยู่นี่นะอยู่นี่ เดี๋ยวขอดูก่อนรถล็อกไหม รถล็อกคิดว่าไม่อยู่ 110,000 หรือประมาณนี้แหละ แต่คันนี้รถสวยนะ4ประตูตัวยกสูงเกียร์ออโต้ ราคาคันนี้ 509,000 บาทนะครับผม 509,000 บาทนะว่างอยู่ คันนี้ว่างอยู่นะครับยกสูงเกียร์ออโต้ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากได้เป็นตัว E Plus นะคันนี้เป็นตัว E นะ 2.4E แต่แซมมีคันหนึ่ง E Plus นะ ยกสูงเกียร์ออโต้มี Carry Boy ด้วย ปี 19 แต่เลขไมล์ 168,000 รถ 6 ปีวิ่งตกก็ 28,000แซมมีอยู่คันหนึ่งราคา 539,000 บาทเป็น e พัทนะ e พัทก็คือไฟหน้าจะเป็นแบบ เดี๋ยวให้ดูไฟหน้าแบบนี้ นี่มีพอดีให้ดูเนี่ย Daytime Running Light นะครับแล้วก็ไฟหน้าเป็นโปรเจคเตอร์ตัดหมอกก็เป็นโปรเจคเตอร์ซีนอนหมด ได้กล้องหลังจากโรงงานนะ ราคา 539,000 บาทนะ มีแคลรี่บอย เสมอเก่งนะ มีอยู่คันหนึ่งนะ นี่ไอ้พวกนี้คือติดหมดแล้วนะ แล้วก็มีไททันคันนี้ว่างอยู่นะครับ ไททันคันนี้เลขไมล์110,000นะครับ ปี 21 เกียร์ออโต้ขับ 2 นะ เลขไมล์110,000 ราคา 495,000 บาท คันนี้ว่างอยู่นะครับ คันนี้ว่างอยู่นะ ส่วน MU-X MU-X 3,000 cc 4 wheel ปี 20 นะครับ ราคารถเกรด A จะอยู่ที่ 859,000 บาทนะ รถเกรด A นะ นี่เดี๋ยวดูฝั่งนี้ก่อน ฝั่งนี้ก็ติดหมดแล้ว รู้สึกจะติดหมดแล้วนะ ไม่มั่นใจว่าคันไหนว่างอยู่ น่าจะเป็น 69 อะไร จำไม่ได้แล้ว มีว่างอยู่ 1 คันนี่แหละนะ ว่างอยู่ 1 คันนี่แหละ ใครสนใจก็ลองโทรมาหาแซมก่อนนะ ว่าคันไหนว่างนะ แซมจำไม่ได้จริงๆ รถมัน ไม่ได้เข้ามานานเลยลืม นะ ขอโทษจริงๆนะครับ แต่เป็นปี 19 นะ ไมล์ 200,000 ขึ้นทุกคันนะ ตอนเดียวรีโว่นะ นี่แบบนี้นะ MU-X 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 เนี่ยคันนี้ไมล์น้อย ไมล์รู้สึก 60,000 70,000นี่แหละ 859 นะ โอ้ มีคันนี้เข้ามา อะไรเนี่ย เป็นตัว เดี๋ยวขอดูด้านท้ายก่อน เอาผาดหรือเปล่า หรือว่าเวลไฟ น่าเป็นเวลไฟจริงๆด้วย เดี๋ยวข้อมูลหาให้นะ ไม่แน่ใจว่าเป็นรถ ปีอะไรเป็นน่าจะเป็นเครื่องเบนซินนะ ไม่ใช่เป็นไฮบริดนะ เพราะว่าโลโก้มันเป็นโลโก้ดำน่าจะนะต้องประมาณก่อนนะครับผม ไม่รู้จะว่าปีอะไรไม่เท่าไหร่เลยนะครับ รถมันล็อก นะครับ นี่แบบนี้เพิ่งเข้ามาเลย นะเพิ่งเข้ามาเลยนะครับผมเนี่ยสีเงิน นะครับนะ แคมรี่ 2.0G นะครับ โทษทีครับ 2.5 รถเกรด A ราคา 795,000 บาทนะ เกรด A นะ นี่นะ ปี 19 นะครับผม Lexus คันนี้ก็ยังว่างอยู่เลยนะครับ ปี 19 NX 300 เลขไมล์ 81,000 นะครับ ราคา 1,535,000 นะ คันนี้ว่างอยู่ นะนี่ โอเค บานสไลด์ราคาแสนกลางๆนะครับ น่าจะยังมีอยู่ 2-3 คันนะครับผม โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ ใครสนใจตัวแบบนี้นะโครงส้มแบบนี้รถมีอยู่นะไม่หลักหมื่นทั้งนั้นเลย นะครับแววแวววาเมื่อกี้ลูกค้าเข้ามาดูรถแล้วจะเอา6คันเลยแต่ยังจองไม่ได้นะ ไปไวมากนะครับที่นี่นะ แล้วก็ฝากไว้ด้วยแล้วกันเนาะคลิปนี้แคปกับ4ประตู ตัวเตี้ยนะ นี่นะรถที่จะเข้ามาแล้วเนี่ย นี่นะ นี่เลย แคปปี 16 นะครับผมรถเกรด A ราคา 249,000 บาทนะตัวนี้นะส่วนถ้าเป็นตัวนี้4ประตูตัวเตี้ยเกียร์ธรรมดาปี 16 เช่นกันราคา 279,000 บาทนะคันที่แซม บอกไว้นะใครสนใจโทรมาแคปมาส่วนตัวได้เลยนะเดี๋ยวหารถให้นะโอเคคลิปนี้ประมาณนี้นะครับซื้อเงินสดของแซมไม่มีบวกแวตไม่มีเก็บแวตเลยนะครับผมไปแล้วคลิปนี้สวัสดีครับทุกคนสวัสดีครับสวัสดีครับ